สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงศศบง ติยอมรวงศ์ หน่วยกุมารศัลยศาสตร์ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสาย gastrostomy หรือสายให้อาหารทางหน้าท้องค่ะ Gastrostomy tube คือสายที่ใส่ทางกระเพาะอาหารผ่านทางหน้าท้องของผู้ป่วยเพื่อใช้ให้อาหารหรือยา
ข้อบ่งชี้ในการใส่สาย Gastrostomy มีอะไรบ้างเหรอคะ
ข้อบ่งชี้ในการใส่สาย gastrostomy tube คือ 1. ใช้สำหรับให้อาหารทางหน้าท้องในผู้ป่วยเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถกินอาหารทางปากได้ และใส่สายให้อาหารทางจมูกหรือ NG tube นานกว่า 4-6 สัปดาห์ 2. ผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการสำลัก 3. ผู้ป่วยโรคสมองพิการ
สาย Gastrostomy tube สามารถใช้งานได้นานแค่ไหนคะ
สายให้อาหารทางหน้าท้องส่วนมากมีอายุการใช้งาน 6 เดือนถึง 1 ปี ขึ้นอยู่กับการดูแล โดยจะเริ่มเปลี่ยนสายได้หลังจากการใส่สายครั้งแรก 4 สัปดาห์ โดยการเปลี่ยนสายให้อาหารทดแทนนี้ใช้เวลาเพียง 10 นาที และไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล โดยทั่วไปควรเปลี่ยนสายทุก 1 ปี แต่หากสายเก่าที่ใส่อยู่มีปัญหาบวม ตัน แตก มีรูรั่วซึม ใช้งานไม่ได้ ก็ควรนำมาเปลี่ยนในทันที
อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนสาย gastrostomy tube ได้แก่ 1. อุปกรณ์ทำแผล 2. ถุงมือปลอดเชื้อ 3. สาย gastrostomy tube 4. Syringe สำหรับ feed อาหาร 5. Syringe 10 cc 6. Sterile water 7. เจลหล่อลื่นหรือ KY เจล 8. น้ำยาฆ่าเชื้อ
วิธีการเปลี่ยนสาย Gastrostomy ทำอย่างไรเหรอคะ
ขั้นตอนก่อนการทำหัตถการ แพทย์ควร inform ผู้ปกครองและผู้ป่วย เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม และจัดท่าผู้ป่วยในท่านอนหงายค่ะ ขั้นตอนแรกทำการ test บอลลูนของสาย gastrostomy ใหม่ว่าบอลลูนมีการรั่วซึมหรือไม่ โดยใส่ sterile water 5 cc ในรู balloon inflation port หลังจากนั้นดูด sterile water ออกให้หมด ขั้นตอนที่ 2 เช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดแผล gastrostomy tube ที่บริเวณหน้าท้องผู้ป่วยให้สะอาด Deflate บอลลูนของสาย gastrostomy tube เก่าออก และทำการดึงสาย gastrostomy tube ออกจากบริเวณหน้าท้องของผู้ป่วย ขั้นตอนที่ 3 นำสาย gastrostomy tube เส้นใหม่ lubricate ด้วย KY gel ใส่ลงไปในรู gastrostomy เดิมบริเวณหน้าท้องของผู้ป่วย หลังจากนั้น inflate บอลลูนด้วย sterile water 5 cc ในรู balloon inflation port ของสาย gastrostomy tube ขั้นตอนที่ 4 ทำการทดสอบสาย gastrostomy tube ด้วยการใช้ feeding syringe 50 cc ต่อเข้ากับ feeding port หลังจากนั้นทดลองดูดดูว่าได้ gastric content หรือไม่ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ให้ลอง feed น้ำสะอาดลงไปใน syringe เป็นอันเสร็จสิ้นการทดสอบสาย gastrostomy tube ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายทำการให้คำแนะนำกับผู้ป่วยและผู้ดูแล ให้ทดสอบบอลลูนเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละครั้ง โดยการล้างมือให้สะอาดหรือใส่ถุงมือปลอดเชื้อ และนำ syringe 5-10 cc ดูดน้ำบริเวณ balloon inflation port ของสาย gastrostomy และอีกมือหนึ่งกดสาย gastrostomy ไว้ให้ชิดผนังหน้าท้อง เพื่อไม่ให้สาย gastrostomy หลุดออกมาจากกระเพาะอาหารผู้ป่วย หลังจากนั้น inflate บอลลูนด้วยน้ำสะอาดหรือ sterile water 5 cc ถ้าหากพบว่าน้ำในบอลลูนมีปริมาณลดลงมากกว่าปกติ ให้พาผู้ป่วยมาเช็คสายที่โรงพยาบาลทันที และนอกจากนี้ผู้ปกครองควรช่วยเช็คตำแหน่งสายของผู้ป่วยว่าอยู่ในตำแหน่งเดิมหรือไม่ โดยทั่วไปตำแหน่งสาย gastrostomy มักจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เซนค่ะ เห็นไหมคะ การเปลี่ยนสาย gastrostomy tube ไม่ใช่เรื่องยาก ดังนั้นหัตถการนี้จึงเป็นหัตถการที่แพทย์ทั่วๆไปควรฝึกและรู้วิธีการทำเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้ค่ะ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย